โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Wild Hop and Drop นะ ก็เป็นเกมใหม่ในค่าย PP นะครับ ผมยังไม่เคยเล่นนะเกมนี้พอดีมีคนดูขอนะ แล้วก็ยังไม่เคยดูรีวิวด้วยนะครับ ก็ตัวจ่ายแพงสุดก็เป็นกบสีเขียวนะครับรองลงมาเป็นกบสีม่วงสีฟ้านะ จ่ายถูกสุดเป็นตัว J นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Y นะ ส่วน แมลงก็คือโบนัสนะครับ อ่ะ มันมีซื้อฟรีได้อะซื้อไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่ารูปแบบเกมมันเป็นแบบไหนนะ มีงบมาแค่10,000เดียวนะครับ 6 free spin นะ อ๋อ น่าจะต้องเก็บแมลงนะ เก็บได้แล้ววายก็จะขยายนะครับ น่าจะคล้ายๆเกม Juicy Fruit นะ บวก free spin อีก3รอบ โอเค สวย หาแมลงเยอะๆนะ ตัวเดียวแมลง โอ้โห ซื้อไป 3,000 นะ คุ้มไหมเนี่ย เอ้า แมลงไม่มาเฉย โอ้โห ได้500กว่าบาท เป็นกรรม โอ้ เมื่อกี้จ่ายอย่างถูกเลยนะ เสียงดนตรีมันคล้ายๆ Chicken Drop เลยนะ โอ้โห บวกรอบเดียว ไม่น่ารอด ขนาดเมื่อกี้บวก3รอบแม่งยังไม่รอดเลยนะ นอกจากได้แมลงอีกตัวหนึ่งนะ รอบหมุน3มีลุ้นอยู่ สวย แมลงมา หายตัวเดียว หายตัวเดียวครับผม หายตัวเดียวเท่านั้น แมลง ตัวเดียว โอ้โห ไม่ได้เฉยว่ะ เสียงดนตรีเหมือน Chicken Drop สไตล์เกมคล้ายๆ Juicy Fruit นะครับ ต้องเก็บด่านละ4นะ เก็บแมลงด่านละ4ตัวนะครับ โอเค 3แมลงแม่งต้องมาดิวะ อย่าเล่นตัวดิวะ เนี่ย พอเก็บเยอะแม่งไม่มาเลยนะ เออ สวย หาอีก2ตัวครับผม ผมยังขาดทุนทุกไม้อยู่นะที่ซื้อนะ โอ้โห แมลงอีกตัวเดียว แมลงอีกตัวเดียวเพื่อน ตัวเดียวเท่านั้น เออ โอเค ได้ไปด่านต่อไปเว้ย 3 โอ้โห 1เดียวเอง โอเค ขยับไปข้างหน้า สวย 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 โอเค แต่มันจ่ายไม่เยอะนะ เสียดายนะที่รอบหมุนมันแบบน้อยนะครับ เออ หาอีกตัวเดียว ตัวเดียว แม่งเอ้ย ตัวเดียวเอง โอ้โห แม่งไม่เอามา เออ แต่รอบหมุนนี่แหละมันจะเพิ่มกี่รอบนะ เผลอๆก็ 2 รอบได้อยู่ แมลงมาก่อน เออ สวย เพิ่มอีก2นะครับ แมลง เก็บไป อีก3เองเพื่อนแมลง ไม่ได้แต่ดอกนี้บิ๊กวินอยู่ โอเค รอบนี้แตกอยู่นะ เก็บไป ผมอยากไปเลเวล4นะคุณผู้ชม ใช่ไหม 1 2 3 4รอบหมุนต้องเยอะก่อนนะ ตัวเดียว โอเค รอบหมุน3ไว้ก่อน รอบหมุน3ไว้ก่อน อ่ะ 2ได้อยู่ อีก2ตัว โอเคได้วะ รอบหมุนต้อง3นะครับ ถึงจะมีโอกาสไปเลเวล4นะ รอบหมุนต้อง3อ่ะ 2 มาแรง โอ้โห ไม่มาอีก โอเค กำไรอยู่ ซื้อไปกี่ไม้แล้ววะเนี่ย รู้แต่ว่าซื้อหลายไม้แล้วนะ สวย ถ้าเกิดว่ามันเก็บได้เร็วแบบนี้รอบหมุนมันน่าจะ1นะ ใช่ไหมล่ะ อ่ะ3ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บทีเดียว3หายตัวนึง เพื่อน มาว่ะ ถือว่ามาเร็วอยู่นะ3ใบ อ่ะ2ได้อยู่ แมลงมาเยอะๆสวย รอบนี้สวยอยู่ แมลง มันดีว่ะ เพลินดีนะ อุ้ย สวย เฮ้ย ผมอาจจะได้ไปเลเวล4นะคุณผู้ชม รอบหมุนเยอะๆ โอ้โห1เดียว โอ้ยเนยแมลงมาหน่อย เฮ้ย แมลงมาแล้วคุณผู้ชม แมลงมาแล้วครับผม แมลงมาแล้ว เลเวล4อีกตัวเดียวเท่านั้น แมลง แมลง โอ้โห แมลงมาหน่อย ตัวเดียวเองเพื่อน โอ้โห ทำไมมึงทำแบบนี้วะ ตัวเดียวเองน่ะ แมลงตัวเดียวเองไอ้เวนได้อยู่เลเวล4โอเค ได้แล้ว โอ้โห ไม่หวังเลเวล5นะ เอาเลเวล4โอ้โห1หมุนโดดๆเลย โอ้ย บิ๊กบึ้ม สวย จบ เกือบได้ไปเลเวล5นะคุณผู้ชม โอ้โห ถ้าเลเวล5นี่มันน่าจะเต็มกระดานนะ มันคล้ายๆแบบ Juicy Fruit นะ พอแล้วครับ ทุนมาหมื่นกับอีก800นะ ก็กำไรประมาณ 18,000 นะ ตีไปเลย 18,000 นะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบ คลิปนี้ไงผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องผมด้วยแล้วกันนะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ